ยกบ่มี
ปลายังบ้านนี่
นี่ ปลาคอ
ปลาคอบ่เลย
เอาบ่แม่น
บ่แม่นปลา
ปลาไอ้นี่
โดดเนียง
เอาขึ้นมาเทิงเอาขึ้นมาเทิง
อ่ะ
เอาขึ้นมาเทิงมันโดดเด้ปลาตัวใหญ่นั่น โดดโดดโดด
อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวอย่าโดด
ปลาเอาขึ้นมา
เห็นมันนะ
เห็น ปลายังก็พอ
ปลาคุ้ยขา
ติดอีกเลยไหม เป็นนักหนักเลยพ่ออุ้ยพ่อ อุ้ย อุ้ยแบบลายมันนี่ ปลาคอประมาณนี้พ่อนี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ว่าอยู่โดนตัวนี้จังอันน่ะ เอาพ่อ ว่ายันออกดิ
โอ้ย เก็บ เก็บ โอ้ย
เรามาติดติดมันเรา
จุดนั้นมันบ่ผ่านพี่น้องผมจะบอกคนกวนไหน เอาไหมเอาไหมเอาจุดใหม่บัด ไปดูไปดูตามไปดูครับ ตามไปเบิ่งครับพี่น้อง อันนา ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อย100 บาท
สวยคนหน่อยคนละ
กวน โอ้ยจุดนี้เป็นตะ สูงดีหน่อย ไม่ได้หรอกหัวเด่นหัวเด่นหัวเด่น
น้ำหัวไหล
หัวเด่น
โอ้
คนมันสิมาอยู่น้ำไห้น้ำนาเบิดแต่ผมมัน
ตกมองมันบอก
เออ
พ่อแล้วบอก
เออ
พวกไม้พ่อค่ะพี่น้อง
ผ่านคอครับพี่น้อง
โอ้ยมาพักออกบ้างนะเป็นที่แบบนิดหน่อย
โอ้โอ้ย ขี่รถขึ้นมาสาดฝนเถอะเนาะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เฮ้ยเขาขับเขาเป็นอย่างเนี้ย
ขวาขวาขวา
ปลาทำไมเจ้า
ครับพี่น้องจุดนี้
ตอนนี้เนาะ
คือจุดสุดท้ายเลยครับ
เอา
ไปครับคุณ หลักขาวๆคุณพี่น้อง
คลิปโตเด้อค่ะพี่น้อง คลิปแรกคงสียาวแฮงเป็นคลิปต่อค่ะเป็นมือเดียวกัน EP 2ค่ะพี่น้อง ตามรุ่นค่ะหมายมาอีกแล้ว มือนี้น่าสิได้หลายหมายอยู่ค่ะ
จะเอาปากนี้หรือบ่ติ
แต่ว่าสิมีป่าบ่หมายนี่ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เอาเบิ่งคือเป็นเงียบๆแท้บ่ บ่แซวบ่ซะคือทั้งพุ่น
ได้มองนางแล้ว
มิดจีรีค่ะพี่น้อง <laughs> เอา ไงมาพี่วันนี้ โอ้ย ตอนนี้ก็บ่าย 2:30ค่ะ อากาศหนาวเสียไปใส่เนาะคือร้อนแท้เนาะ
แม่
เออ
ลองนางแล้ว
นั่งหันบ่ คุณอันดานั่งอยู่พุ่น หันขาผ่าขึ้นฮอดคอแล้ว
มันฮ้อน
หันขาผ่าขึ้นฮอดคอแล้ว
มันนั่งน้ำหนูวะ
บ่
เนี่ยนั่งสบายๆอยู่ดิ
รุ่นมองไม้กันเดี๋ยวเอาลงกัน EP นี่สิหมานบ่พี่น้อง
EP 2
EP 2สิหมานบ
เวลาแม่เฮ็ดไม่ต้องมี
่
EP นำเด้แม่
มันบ่เลิกบ่วะ
เลิก
มองน้ำตนสิเลิก ขาสะดุ้งสั้นนี่บ่แม่นปลาเขาลายเด้อค่ะพี่น้อง น้ำทาง ปลาตรงนี้มีเยอะ
ไม่มีปลาเหรอดูข้าว
เป็นเงียบๆพอ วนมาหม่องเก่าค่ะพี่น้องมาปิดคลิปกันที่หม่องเดียวค่ะ หม่องอื่นบ่ผ่าน เห็นปลาหลายหลาย คุณน่ะ
ลงมา
นี่ลงมองนี่โอ้ยพ่อ
ลงไหนลงนี่เนาะ
ว้าย
ลงนี่เนาะ
ลงมองนี่ลงนี่ละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แบบหลายนะค่ะ น้ำมันก็ไหลแห้งพร้อม เอาเบิ่งมันหมานเด้อ
หมาเยอะไง ปิดคลิปเลย
คุณน่ะฟังมันก็ไหล
เอาละ
เอาเลยป่ะ เอาเลยเอาเลย มีบ่ มีบ่พี่น้อง โอ้ยบักหลายนึงไปใส่เพิด เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่นี่ไหลลงมันลงมานี่นี่พ่อ อารมณ์ขึ้นไหวโพดพอนาทีซ้ำกัน บูไหลหรือเปล่า เอาบ้างวะ นี่ละบันนี้ละ โอ้ย มันแทงโพดเอาสักก่อน เอาสักก่อนเอาสักก่อน
โอ้ยจะตักแนวไร
เอานี่เต้นออกไปนั่น ปลาตัวใหญ่ขาบ่สุดพี่น้อง ขาบ่สุดค่ะระวัง
รุ่งครับพี่น้องโอ้ย น้ำไหล
ห่วย
มันไหลไปจังไหนมาจังไหนอยู่นะ นี่มานี่มานี่ เห็นไหม
ไก่เฮียงไปว่าได้ดอกลื่น
เอาอยู่เอา เอาลงอยู่บ่ อย่า สิให้ลงก็มาแห่
โลด
อุ้ยมันลื่น
เดี๋ยวผมไปซองเครื่องก่อน
ลงมึง
ปวดเยี่ยว
ติงบ่ติงบ่
จริง
ติงบ่
3 4 ตัว 5 ตัวก็ได้เอาบันได
หันนี่เป็นแต่เป็นขันได้นะ
ยก5 บาทก็ได้อันใดเท่าไรล่ะ หนึ่งเฮ็ดตัวยกบ่มี
ปลายังบ้านนี่
นี่ ปลาคอ
ปลาคอบ่เลย
เอาบ่แม่น
บ่แม่นปลา
ปลาไอ้นี่
โดดเนียง
เอาขึ้นมาเทิงเอาขึ้นมาเทิง
อ๋อ
เอาขึ้นมาเทิงมันโดดเด้ปลาตัวใหญ่นั่น โดดโดดโดด
อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวอย่าโดด
ปลาเอาขึ้นมา
เห็นมันนะ
เห็น ปลายังก็พอ
ปลาคุ้ยขา
ปลาค่อยขาปลาค่อยขา เอาขึ้นมาตั้งเทิงพี่มาตั้งก็สังกเอาปลาไปไอ้นอก
ติดอีกเลยไหม เป็นนักหนักเลยพ่ออุ้ยพ่อ อุ้ยอุ้ยแบบลายมันนี่ ปลาคอประมาณนี้พ่อนี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ว่าอยู่โดนตัวนี้ตั้งอันน่ะ เอาพ่อ ยันออกดิ
เฮ้ย เก็บ เก็บ โอ้
โอ้ แม่นค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาปืนยิงเอาค่ะพี่น้อง ปืนยิงป่า ปลาสูด โอ้ ขึ้นแล้ว วาง3 นิ้ว หมาน แม่นแหนง หรือปืน
เขาเกิดเคยได้จังซี่ปะ
เออ
เป็นไงกู
คุณน่ะ
ปลาแกงวาว รุ่นแกงเนาะ
ลงไม่ได้บ่นี่
แค่ปากแค่ปาก เอาเบิ่งงวดนี่สิหมานบ่ ปลายัง
สูตร ปลาสูตร
ปลาหลด
สูตร
ก็ได้แปลกๆเนาะนี่ เอ้า
โอ้ย
เอ้ยอะ
อันนั้นให้แบบนี้เอาค่ะ นั่ง
เอาแล้วเอาแล้ว อย่างเดียวเลยเนาะ
ตก
ปลาหลดค่ะพี่น้อง
แม่อยู่ตรงนี้
อยู่กลางน้ำแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ทายบลงไปเด้ ปลายัง
ปลาเจ็บถุง
เฮ้ยหลายตัวตัวละวะ ไก่เฮียง
มา
ไก่ไปเรื่อย
จ้ามาช่วยชีวิตจ้า
ไก่ไปเรื่อยได้เยานี่กลับมาซะ
เอาขันปะ
บ่พ่อจ๋ากลับมามันไก่ไปเรื่อยแล้ว เห็นอยู่นี่นะนี่ เดี๋ยวปากจะตีงนี่สิได้อยู่นี่
ปากก็ตี
ปลาเสียบทงตัวนั้นน่ะ
ปูปลาเสียบปู
นั่นลงไปอีดี <laughs> คนนึงยังหลงอยู่แล้ว
บ่อยากลงมันหนาวไปที่กล้าลง
อย่าดิ้นเด้อย่าดิ้นเด้อย่าดิ้นเด้ อย่าดิ้นเด้
เก็บถุงสองถุง
จังได ติงบ่ติงบ่ ติงบ่
ได้เอาขันมาขันมา
เออหลายตัวแล้วนะ โอ้ยไก่เฮียง
เก็บก้อนหินไว้
เก็บไปทำไม อุ้ย
เฮ้ย จับไว้จับไว้
พุ่นพุ่นพุ่นพ่อจ๋าได้ไปยังพุ่น ปลาเสียบทงอีกแล้ว
ปลาเสียบทง
โอ้ยอยู่ไก่แหงกล้องอยู่ไก่แหง
เลย
เฮ้ย อย่าเด่นอย่าเด้งเด้อ
ไหวบ่
เอาคู่เอาคู่เอาคู่
โอ้ยเจ็บมาก
เอาซื้อคู่ไป จับไปดีลูกปลาคอสองตัวเนี่ย พอแล้วป่ะ
ตัว
นี่
คนก็บอกว่าฟังความ
นะพี่ <laughs> คนที่โตดน้ำนี่ค่ะ ปิดคลิป
นี่ EP 2 EP 1 ถ่ายแล้ว
ปลาเคิง ค่ะพี่น้อง
EP 1ถ่ายแล้ว
มีปลาขาวหมุนมีปลาคอพร้อมค่ะ แล้วก็ปลาคุ้ยค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไว้ในกระติกแล้วค่ะ ไปเบิ่งกัน
ถ่ายวิวให้เบิ่งไง
ถ่ายวิวพี่น้องมันนี่
มาตกปลาอีกแล้ว
น้ำตื้นเนี่ย
อันนี้เป็นของ EP 2เป็นบ่อันนี้ EP 1
เย็นเจี๊ยบเลยบ่ตายค่ะพี่น้อง
อันนี้ EP 1ว่ะ อุ้ยปลาตัวใหญ่เนี่ย
ปลาสูตร
บ่
จุ
ปลาเข็มปลาเข็มเข็ง
อ้าปากยาวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปจับมัน
ปลา เอาไปจับลูกมันคาว
อ๋อ เมื่อกี้หนูจับอุ้ย
เฮ้ย เอาน้องลงเอ้ยปล่อยบ่แม่ ตัวนี้ปล่อยเด้อมานี่กูจะปล่อยเอง เฮ้ยกูจะปล่อยเอง
เอามาถ่ายมาถ่าย นี่ปลาพี่น้องเบิ้งนี่
EP 1กับ EP 2รวมกันวันนี้อุ้ยปลาอย่างนั้นนะแม่
ปลายังมันร้อยหนึ่งนั่น
ตัวบอกเนี่ยอุ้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 ยแม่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 
ปลาค่อยค่ะ
ปลายังนะแม่
ตัวนี้ปลาคอ
ตัวนี้เด้
ปลาค่อยขา
บอก เป็นไงอ่ะ
ปลาเนื้อเนาะพอเนาะ
ปลาเนื้อ
เนื้อหลาย
ปลาเราชอบกิน
หนูชอบกินปลาไหมลูก
หนูชอบกินปลา
ปลาหลุดตัวนี้
ปลาหลุด
ปลายางเยอะเลยมั้ยนี่
เฮ้ย แม่ปลาลุนปลาลุน
ปลาอะไรหล่นปลาเข็ม
ปลาลุน ปลาเข็ง
ไม่ใช่เอามานี่ก่อน
ไปล้างก่อนล้างก่อน
มาลงคู่นะแม่นี่
ลงคูก่อนลงคูไปล้างก่อน แต่งฟรี
เงินเลยดิ
นี่ปลาหลุดยังแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง
ยางเยอะเลยมือนี่
โอ้ย
ตอดปะอันนี้ปลาบ้าอะไรตอดได้
เอาละค่ะพี่น้องถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ผลงานของมือนี้
Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย